ในวันนี้นะคะทางสหกรณ์ออมทรัพย์นาวิกโยธินของเราได้มีการจัดพิธีมอบทุนส่งเสริมการศึกษาบุตรสมาชิกประจำปี 2559 ค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ อย่างที่เราได้เห็นกันก็จะมีสมาชิกรวมทั้งบุตรหลานค่ะ เดินทางมาร่วมพิธีกันตั้งแต่เช้า นี้น้องพีคนะคะเป็นน้องที่ได้รับการมอบทุนนะคะในปีนี้ ก็พี่จะถามว่าในเงินส่วนนี้น้องได้เอาไปใช้อะไรบ้าง
ก็เงินส่วนนี้ก็เอาไปใช้ในทุนการศึกษาค่ะแล้วก็ช่วยเหลือ
อันนี้หนูได้รับปีแรกเลยหรือเปล่าคะ
น่าจะปีแรก
โอเคค่ะ ส่วนต่อไปนะคะจะเป็นน้องๆในระดับอุดมศึกษานะคะ เราก็จะมาถามว่าความรู้สึก ที่น้องๆนะคะได้เงินในส่วนนี้จะนำไปใช้จ่ายอะไรได้บ้างค่ะ น้องผู้ชายก่อนเลย
ก็จะเอาไปจ่ายค่าเทอมส่วนหนึ่งแล้วก็ให้พ่อและอีกส่วนหนึ่งก็ซื้อกับแม่ครับแค่นี้ครับ
แล้วน้องล่ะคะ
ก็จะเอาไปเข้าธนาคารด้วยค่ะก็เอาไปซื้อหนังสือ
อ๋อก็คือจะเป็นเงินเก็บก่อน
ใช่
ค่ะแล้วในส่วนของความประทับใจนะคะ ที่มีในส่วนของกิจกรรมดีๆของสหกรณ์เราน้องมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง
ก็ขอบคุณสหกรณ์มากค่ะ เพราะว่าเงินส่วนนี้มีประโยชน์ต่อหลายหลายท่านนะคะบางคนอาจจะใช้เป็นค่าเทอมแล้วก็อยากให้จัดต่อไปค่ะ เพราะว่าเหมือนเป็นกำลังใจให้เด็กๆตั้งใจเรียนด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะน้องๆขอบคุณค่ะ ค่ะก็อยากจะสอบถามนะคะ ในเรื่องของความประทับใจที่ในฐานะที่พี่เป็นสมาชิกอะค่ะ ว่าในการจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้พี่รู้สึกอย่างไรบ้าง
ก็รู้สึกดีใจครับที่ทางสนย ก็คืนความสุขให้กับสมาชิกทุกท่าน ก็อยากให้ ดำเนินจัดกิจกรรมแบบนี้อีกเรื่อยๆไปเลยครับถือว่าเป็นการคืนกำไร ส่วนที่เกินให้กับลูกค้าแล้วก็สมาชิกครับ
ค่ะแล้วอย่างในส่วนของความประทับใจที่อยากจะบอกคณะกรรมการนะคะว่าอยากให้จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ต่อไปหรือเปล่า
ก็อยากให้จัด กิจกรรมแบบนี้ ต่อๆไปเลยครับถือว่าเป็นการมอบความสุขให้กับสมาชิกที่ได้มาใช้บริการนะครับ
ขอบคุณค่ะ สอบถามความรู้สึกนะคะว่าพี่มีความรู้สึกอย่างไรในส่วนของการจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้
ก็เป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ ก็ชอบแล้วก็อยากให้ทาง อะไรนะสหกรณ์จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีกต่อไปนะคะ เป็นการส่งเสริมน้องๆ
แล้วหนูเอาวันนี้หนูจะเอาเงินที่ได้ไปทำอะไรบ้างเอ่ยซื้อของเล่นป่ะ
หยอดกระปุกออมสินค่ะ
ค่ะหยอดกระปุกออมสิน ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพี่
และสสชสอไว้นะคะ ถ้ามีความประสงค์จะให้นำเงินปันผลและเงินเฉลี่ยคืนนะคะ มาหักชำระบัตรสิ้นปีนะคะรบกวนแจ้งภายในวันที่ 30 กันยายน 2559 นะคะ แล้วก็ในส่วนของสมาชิกที่ประสงค์จะนำเงินปันผลและเงินเฉลี่ยคืนเข้าบัญชีเงินฝากสอนยเล่มสีแดงเหลืองนะคะ ให้แจ้งก่อนวันที่ 31 ตุลาคม
รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ตามระเบียบสหกรณ์ออมทรัพย์นาวิกโยธินจำกัด ว่าด้วยการใช้ทุนสวัสดิการเพื่อส่งเสริมการศึกษาบุตรสมาชิก พุทธศักราช 2553 และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2557 กำหนดให้ สำหรับทุนส่งเสริมการศึกษาบุตรสมาชิกประจำปีพุทธศักราช 2559 แบ่งเป็น 5 ระดับ รวมทั้งสิ้น 514 ทุน ดังนี้ 1. ระดับอนุบาลศึกษาจำนวน 97 ทุน ทุนละ 2,000 บาท รวมเป็นเงิน 194,000 บาท 2. ระดับประถมศึกษาจำนวน 174 ทุน ทุนละ 2,500 บาท รวมเป็นเงิน 435,000 บาท 3. ระดับมัธยมศึกษาจำนวน 162 ทุน ทุนละ 3,000 บาท รวมเป็นเงิน 486,000 บาท 4. ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพจำนวน 10 ทุน ทุนละ 3,500 บาท รวมเป็นเงิน 35,000 บาท 5. ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงและอุดมศึกษาจำนวน 71 ทุน ทุนละ 4,000 บาท รวมเป็นเงิน 284,000 บาท บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินทั้งสองท่าน ท่านผู้บัญชาการกองพลนาวิกโยธิน ที่ปรึกษาด้านการบริหารสหกรณ์ออมทรัพย์นาวิกโยธิน รองผู้บัญชาการศูนย์การฝึกนาวิกโยธิน และ รองผู้บัญชาการกองพลนาวิกโยธินกรุณามอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรธิดาของสมาชิก และเรียนเชิญ ท่านรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกรุณามอบเกียรติบัตรแก่ผู้บริจาคเงินสมทบ และให้โอวาทตามลำดับต่อไปครับ
ระดับประถมศึกษา เด็กชายนนทพัฒน์ สิงห์พัฒน์ เด็กชายธีรพัฒน์ จันงาม เด็กชายฐานบดินทร์ บางไทรแดง เด็กชายอธิกิจ พันธิดามร เด็กหญิงชลิสา วัยสามจันทร์ เด็กชายจิรพัฒน์ กุลนิติ เด็กหญิงชมพูนุช เรืองฤทธิ์ เด็กหญิงภาวนา เหล่าวันทอง เด็กหญิงพิชาภา เสือดิ่ง เด็กชายกรกฤษ พึ่งสกุล เด็กหญิงสมินทิพย์ สิริฤกษ์ เด็กหญิงพิมพิชา สายสร้อย เด็กหญิงกรกนก สว่างภพ เด็กหญิงพิมพกานต์ จันทอง
เด็กหญิงณัฐกร ยิ่งยง นางสาวพรปวีณ์ ศรีนนท์ เด็กชายชนาวี พานทอง เด็กชายสุภวิทย์ มาลามาศ เด็กหญิงจิรภัส เสนะโกวร เด็กหญิงณัฐิการ วงศ์อภรณ์ เด็กหญิงสุธิดา ประชุมรัก เด็กหญิงกัญญาณัฐ พึ่งเพราะ นางสาวทิสาวัฒน์ ทองน้อย นางสาวกฤษมน จันไทย เด็กหญิงนิสิตา ทองมาก นางสาวเสาวลักษณ์ แรกไธสง นางนภัส
ผู้ได้รับทุนการศึกษาทุกคนมีความมานะขยันหมั่นเพียร ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนอย่างเต็มกำลัง ปฏิบัติ ตนให้อยู่ในโอวาทของบิดามารดาและครูอาจารย์นะครับ ในสิ่งที่เมื่อกี้ที่ผมนะขึ้นไปมอบทุน ก็ถาม หลานๆหลายคนว่าเกรดเท่าไหร่ นะทุกคนที่ผมถามเนี่ย3ขึ้นนะแสดงว่าพวกเราเนี่ยนะมีความขยันหมั่นเพียร นะก็ขอให้ทุกคนนะที่ได้รับทุนการศึกษาในวันนี้ นะจงขยันหมั่นเพียรยิ่งยิ่งขึ้นไป นะสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกหลานๆก็คือว่า คนเราเนี่ยต้องมีความรู้ นะความรู้เนี่ยสามารถทำให้องอาจได้นะอันนี้ก็ขอฝากไว้นะขยันนะแล้ววันหนึ่งวันใดสิ่งที่พวกเรา อยากจะเป็นนู่นอยากจะเป็นนี่ก็จะเป็นสม ดังที่เราตั้งใจและคาดหวังนะครับและใน